วิธีไล่จิ้งจกตุ๊กแกแบบที่คุณเองก็ทำได้ง่ายๆ จิ้งจกตุ๊กแกต้องเผ่นหนีเมื่อได้กลิ่นใบไม้สองชนิดนี้ เป็นใบไม้ที่จิ้งจกตุ๊กแกเกลียดมากๆค่ะ ก็คือใบน้อยหน่าใช้1กำมือ และใบสาบเสือใช้1กำมือ ตำพอละเอียดหรือว่านำไปปั่นให้ละเอียดก็ได้ค่ะ จากนั้นห่อด้วยผ้าขาวบาง แล้วนำไปวางหรือว่าแขวนไว้ในบ้าน ตรงที่มีจิ้งจกชุกชุมก็จะช่วยได้ดีมากๆ
ดิฉันชื่อเด็กหญิงสุกัญญา พิมพ์เพชร วันนี้จะมานำเสนอโครงงานสมุนไพรไล่จิ้งจกค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงพรแชมี วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรไล่จิ้งจกค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธีรวัฒน์เตียมาครับ วันนี้จะมานำเสนอสมุนไพรไล่จิ้งจกครับ วิธีการดำเนินนะครับ 1 ใบสาบเสือจำนวน 100 กรัม 2 ใบน้อยหน่าจำนวน 100 กรัม 3 ผ้าขาวบางขนาด 20 คูณ 20 เซนติเมตร 1 ผืน 4 สำลีขาวจำนวน 1 ห่อ 5 ขวดโหลพลาสติกมีฝาปิดขนาด 5 ลิตรจำนวน 2 ขวด 6 ตาชั่งเล็บจำนวน 2 ตัว 7 นาฬิกาจับเวลาจำนวน 1 เรือน 8 เครื่องบดจำนวน 1 ตัว 9 เขียงจำนวน 1 อัน 10 มีดสับจำนวน 1 เล่ม 11 จิ้งจกจำนวน 2 ตัว 12 ครกสากครับ
ค่ะสำหรับตารางสมุนไพรไล่จิ้งจกนะคะ ตารางทดลองการแสดงพฤติกรรมของจิ้งจกค่ะ นาทีที่1เกาะอยู่เฉยๆค่ะ นาทีที่ 1.5 ก็เกาะอยู่เฉยๆค่ะ และนาทีที่2วิ่งหนีค่ะ
สรรพคุณใบสาบเสือค่ะ ช่วย ซับเลือดค่ะ แล้วก็ ช่วยฆ่า เอาไม่ใช่ค่ะ สรรพคุณนะคะ สรรพคุณใบน้อยหน่าค่ะ ช่วยโรคกลากเกลื้อนแล้วก็ช่วยฆ่าเหาค่ะ 2วิธีคือนำใบน้อยหน่าประมาณ 3-4 ใบ มาบดหรือคำให้ ละเอียดแล้ว คลุกเคล้ากับเหล้า28 ดีกรีคลุกค่ะ
ค่ะ สำหรับโครงงานนี้นะคะที่สร้างมาเพื่อไล่จิ้งจกค่ะ เพราะว่า ได้สังเกตว่าจิ้งจก บริเวณบ้านหรือโรงเรียนว่าเยอะมากค่ะ แล้วก็ที่สกปรกค่ะ ขอบคุณค่ะ